มาเลยค่ะน่ารักอบอุ่น
โอ้
นอนนี่ลูกสามคนนะครับ
ลูกสามคน
กล้องไหนคะเนี่ยกล้องนี้
กล้องนี้ โอ้โห
สามคนไหมคะพี่เจนนี่
น้องเสื้อเหลืองไปไหนแล้ว
อะไรนะ
ไปข้างนอกแล้ว
อ้าววิ่งหนี
ตามเสื้อเหลือง
ทรงผมเดียวกันหมดเลยนะลูกสามคนนะ
ติว
ห่างกันคนละกี่ครับ
พี่ตัวตามนาวิน
5 ขวบ 2ขวบครึ่งแล้วก็1ขวบ
โอ้โหเลี้ยงกันมันเลยเนี่ย
เอาอีกไหมฮะ เอาอีกสักคนไหม
อยากได้ชายสักคนหนึ่งเหมือนกันครับ
จัดไป
จัดไป
มา
มาแล้วมาแล้วครบสามคน
อ่ะสามคน
โอ้
พี่เจนนี่ต่อเลยไหมคะคนที่สาม
โอ้ย โอ้
อู้
โอ้ สองคนยังไม่ค่อยได้นอนเลย
สวัสดี ค่ะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
นวาวนา นวินค่ะ
นาวา
นวาวนาผู้หญิงนวินผู้ชาย
โอ้ชื่อดีจังเลยนะครับ
ใช่ นวอ่ะไปเดี๋ยวมาขายของกันนะ
อยู่นี้อ่ะ
อ่ะอยู่ตรงนี้เลยโอเค
ก่อนขึ้นตะกร้านะคะเอ้ยก่อนจับเวลาจะต้องถามก่อนว่าตัวแรกนะที่เป็นตัวเซรั่มออกซิเจนตัวไหนคะ
ตัวนี้
เซรั่มออกซิเจนคือตัวนี้ค่ะ
อันนี้ทำโปรมายังไง
ตอนนี้ทำโปรก็คือจาก 1,250
เราเหลือ550
โปร
บาท
เหลือ 550 ซึ่งเคยทำโหดมากๆก็คือ
หั่นไปเลยหั่นราคาลงเลย
677 บาท
ใช่ลดไปอีก
แต่คราวนี้จัดมาไลฟ์พี่เจนนี่ 550 หนึ่งขวด
หนึ่งขวด จากพันกว่า
จาก 1,200ตอนนี้ผลิตฝรั่งเศส
จาก 1,250
ครับ
ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสเลย
บินผลิตฝรั่งเศสเลย
สินค้าโรสโกผลิตที่ต่างประเทศหมดเลยค่ะ
ต่างประเทศหมดเลยแล้ว
ลูกค้ารอเยอะมากเลยครับโรสโก
ใช่
ก็ตัวต่อไปที่เป็นคอลลาเจนแม่ชม
คอลลาเจนแม่ชม 5 ปีที่แม่กินมาก็คือตัวสักคณะค่ะ
ใช่
ราคายังไงคะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่
ราคาเต็มคือ 1,050 ครับแต่ว่ามาไลฟ์นี้ให้444 บาท
ซึ่งจัดโปรถูกที่สุดคือ 555 บาท
ใช่ ที่เราเคยจัดเองคือถูกที่สุดละ555 บาท
ใช่
อันนี้ 444
แกะให้ดูหน่อยค่ะ ปึ๊บ
อันนี้ก็คือน้องปลาในตำนานค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับสายแบบผิวแบบ <sighs> พูดไม่ได้อ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
<laughs>
ได้รูปแม่ชมด้วยเหรอ
เอาเป็นว่าแบบใช่ก็คือมีพี่ชมกินมา5 ปีแล้วนะคะก็คือตัวนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นค่
5 ปี
ใช
ะ
โอเค่ แล้วก็ต่อไป
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นครีมครับครีม
เป็นสินค้าตัวแรกของ
ซากานะคอลลาเจน
แตกตัวเป็นหยดน้ำอันนี้ผลิตที่เกาหลี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้คือช่วยเรื่องของผิวหน้าเนาะช่วยเรื่องผิวสุขภาพดีผิวดารา
ผิวหน้า อันนี้สายแบบว่าผิวแบบเรารู้สึกว่าผิวไม่สมดุลเรารู้สึกอยากผิวแข็งแรงก็คือตัวนี้เลยเพราะว่า
อืม
made in Korea 100% ถ้าเป็นตัวอาหารเสริม made in Japan 100% ถ้าเป็นเซรั่ม made in France 100% ค่ะ
โอ้โหเอาใหม่ตัวครีมจากประเทศไหนนะ
เกาหลีครับ
หลายประเทศมากอันนี้ผลิตที่เกาหลี
เกาหลีถ้าเป็น คอลลาเจน
ตัวนี้
ผลิตญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นแล้วก็
ผลิตเลยนะครับไปผลิตที่นู่นเลย
ผลิตที่ญี่ปุ่น
ตัวอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ผลิตที่ฝรั่งเศสค่ะ
เซรั่มออกซิเจนผลิตฝรั่งเศส
โอ้เลือกเอาเลยถ้าโปรพร้อมเดี๋ยวพี่จะจับเวลา10
ใช่เลือกเลย
นาทีนะ
ค่ะก็คือวันนี้จริงๆตอนแรกจะไม่ได้มาเพราะเพิ่งทำเลนส์เสริมมาแต่แบบสู้มา
อืมขอบคุณมากครับน่ารักมาก
น่ารัก มากๆเลยนะคะ
เพิ่งผ่าเลนส์เสริมมาดูแสงไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่
อันนี้เรากินแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นเม็ดรูปปลาครับ
เม็ดลูกปลา
ดูไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่เป็นเจ้าแรกเอาซา
อาจจะเอาตัวไหนก่อน
เอาซาคานะก่อนทุกคนรอซาคานะเยอะมากเพราะว่าซาคานะจัดโปรมากสุดแบบของแท้เนี่ยก็คือ
คานะก่อน
วันนี้หนูให้เท่าไหร่นะ
555
นี่ตัวนี้
เอ้ยหนู
400 426ค่ะ
โอเคต้องยูน
ฮะ
26
เธอ
เนาะแบบว่าประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากลูก
รุ่นเดียวกันเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้พี่30แล้ว
อ๋อ เอ๊ยยังดู
เล่น
20 อยู่ไง
ให้เท่าไหร่นะคะ
ให้ 444 บาท
440
แต่ว่าลูกค้าตอนนี้มีคูปองเข้ากดได้377
โอ้
โอ้ ตอนนี้ถูกมาก
ปังมาก
เขาขายมานานแล้วนะเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่
5 ปีขายมา 5 ปีแล้วค่ะ
ขายมา5 ปีกว่าแล้วครับ
แล้วพี่ชม
โอ้โห
ค่ะ
ก็กินมา 5 ปีแล้ว
อ
ลูกค้าที่กิน
ืม
โอ้
ต่อเนื่องนานที่สุดคือ5ปีกว่าเลย
โอ้โหสุดยอด
ค่ะ
ลูกค้าคนไหนเข้ามาแล้วแบบว่าเคยกินแล้วมารอกดก็ฝากรีวิวในตะกร้า
คือกินได้ต่อเนื่องไงครับ
เอ้ยไม่ในเมนต์ในเมนต์
กินได้เลยครับ
ในเมนต์ได้เลยนะคะ
เขากินกี่เม็ดครับ
กินวันละเม็ดพอเลยครับกินวันละเม็ดพอ
ก็คือสำหรับซาคานะนี่ก็คือสายแบบผิวแห้งผิวผมเล็บได้เลย แล้วก็คุณแม่หลังคลอดนะก็คือซาคานะได้เลย
เขาจ้างได้เลย สีขาว
คือหลายคนอ่ะ
และพี่อายุเท่าไหร่
พี่อายุ30ผมอายุ31
31
31
ไม่ค่อยเจอเจ้าของแบรนด์ที่อายุเท่ากันส่วนมากจะแบบว่านี่ดีใจมาก
อ๋อ
อายุเท่ากัน
เกิด 42
แล้วที่รักรู้ไหมว่าเขาทำดีแค่ไหนแม่ชมถึงยอมเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ปกติพี่ชมคือ เลือกแบบสุดๆนะครับกว่าจะรับ
ตอนนั้นแบบเป็นปรากฏการณ์มาก
แก healthy มากแกดูแลสุขภาพหนัก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช
มากแล้วดูดิเขาเลือกตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วกินมากี่ปี
่ ใช่
นี่
นะ
5 ปีค่ะ
5 ปีครับ
คอลลาเจนปลาอันนี้กินทีละเม็ดเหรอครับ
โอ้
กินวันละ1เม็ดได้แต่พี่ชมกิน4เม็ดเพื่อนพี่ชมกินกัน
วันละ1 แคปซูลพอเลยครับ
2-3 เม็ดเพราะว่าเวลาใครสาย boost อยากกินแบบช่วงออกงานนะคะ
อืม
2-3 เม็ดได้เลย แต่ถ้าหากว่ากินแบบ
อืม
เอาใหม่2 เม็ด
everyday ทุกๆวันอ่ะกินวันละเม็ดได้เลยคือหลายคนอาจจะมองว่าแบบเจ้าตัวน้องปลามี
อืม
14 เม็ดแบบทำไมราคา 14 เม็ดแล้ว1,050 บาท เราขายมา 5 ปีไม่เคยลดเลย เพิ่งมาเริ่มทำโปรช่วงปีนี้เองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเปิดใจลูกค้าได้เยอะมากก่อนหน้านี้
อืม
ยูกินสองเม็ดละ
ก็แอบมีดราม่านิดนึงว่าแบบว่าสินค้าดีนะแต่แพงสินค้าดีนะแต่กินไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราไป
อืม
ราคาสูงใช
ทำต่างประเทศแล้วก็ราคาสูงต้นทุนสูงมาก
่
แต่ว่าวันนี้ทำโปรเปิดใจให้ลูกค้าช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้
อืม
ครับ
ลูกค้าใหม่ๆเยอะมากๆเลย
ใช่
ส่วนตัวนี้ก็คือคนชอบเข้าใจผิดว่ามีแค่คอลลาเจนอย่างเดียว แต่ถ้าตัวพระเอกเขาก็คือแมงกานีสไตรเซรามาย
ครับ
10%แล้วก็สารสกัดพระเอก 11 ตัว ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมกินแล้วรู้สึกแบบลื่น ให้ลองอาบน้ำแล้วท้าเลยว่าถ้าอยากรู้ว่าเห็นผลไหมก็คือลองหยุดทาครีม
โอ้
อืม
สมมุติตอนเราไม่ทาครีมอ่ะเราจะรู้สึกว่าผิวเราแห้งใช่ไหมคะ
โห อืม
เนี่ยคือผิวจริงของเราแล้วเราลองดูว่าเรากินสักนะแล้วไม่ต้องทาครีม
อืม อืม
เราดูว่าเฮ้ย
มันลื่นขึ้นใช่
มันลื่นขึ้นไหม อันนี้คือแบบ
โคตรเท่
fact เลย คือพูดแบบ fact ไม่ขายแบบเวอร์เลย คือแบบให้ทุกคนกลับมาดู fact เลยว่าเฮ้ยเรากินเรารู้สึกอย่างนั้นไหม ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกแบบนั้น 90% เลยที่กลับมาซื้อซ้ำ5 ปีที่ผ่านมา
ก็คือท้าเลยนะครับลองแบบว่าหยุดทาครีมแล้วกินแค่คอลลาเจนดู
อืม
ใช่และกินแค่ซาคานะก็คือแบบให้กระปุกแรกเลย
แล้วลื่นเลย อ่
อ่
ใช่
า
าอ่า
ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ก็คือ boost 2 เม็ดใช่ไหม แล้วพอเป็นลูกค้าที่กินอยู่แล้วก็ retain วันละ 1 เม็ดได้เลยซึ่งบางทีเราเห็นอาจจะเห็นอาหารเสริม
โอ้
30 เม็ด60 เม็ดแต่กินแบบวันละ 2-3 เม็ด
ครับ
อาจจะหารโดสออกมาจริงๆ ก็อาจจะแทบจะเท่าซาคานะอยู่
โอ
ครับใช่
แล้ว ซึ่งซาคานะเรากิน
้
1 เม็ดได้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะโอเคตัวต่อไป
ตัวต่อไปเอาเป็นตัวครีม
เป็นตัวไหนดีคะ
ตัวครีมก็คือตัวนี้เป็นตำนานของเรานะคะ เพราะว่า
ตัวแรกของแบรนด์เลยครับตัวแรกของ Rose Gold เลย
เป็นตัวแรกของแบรนด์เลย
อุ้ย
ขายมา
ตัวแรกของแบรนด์เลยเหรอ
7 ปีแล้วฮะใช่
ตัวแรกของแบรนด์ขายมา 7 ปีแล้วแล้วถ้าลูกค้าที่ใช้เป็นประจำจะรู้ว่าแบบว่าถ้าได้ราคาเนี้ยจะรู้เลยเพราะปกติเมื่อก่อนลูกค้าซื้อ
โอ้
850 ตลอด
ครับ
แต่เนี่ยคือไม่รู้ลูกค้ากดขึ้นได้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่แน่ใจโอ้โห
360
360 ขนาดทีมยังทำหน้าแบบโอ้ยอย่างเงี้ยเลย
ก็บอกแล้วว่าแบรนด์ไหนที่มาไลฟ์เรามีคูปอง
ราคาดีมาก
support ทุกแบรนด์ใช่
คูปอง support เพราะติ๊กตกอยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ได้ไม้พายอยู่ในกระปุกนะคะ
มีกันตรงนี้เลย
แล้วก็ลูกค้าเก่าอ่ะที่เคยใช้ตั้งแต่รุ่นแรกอ่ะไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเปลี่ยนสูตรหรือเปล่าเพราะลูกค้าจะติดสูตรเดิมมากๆอันนี้คือสูตรเดิม แต่ว่าแค่เปลี่ยน repackage ให้มันดูโตขึ้น
ครับ
ใหญ่มาก
นะ ใหญ่มาก
ยอดพุ่งเร็วมากเป็นแบรนด์ที่ลูกค้ารอกันเยอะมากเลย
แต่ว่าพี่เจนทานแล้วทาที่มือมันจะแตกตัวเป็นหยดน้ำเลย
ไหนโอ้ยจริงเหรอ
ครีมมันดีมาก
มันเป็นครีมที่ทานแล้วแตกเป็นหยดน้ำแล้วมีนวัตกรรมในแค่ที่ประเทศเกาหลี
อุ้ยเป็นน้ำแล้วอะ
คือมันเป็นหยดน้ำเลยแล้วยิ่งถ้าหากว่าใครนะคะ
มันต้องไปหาถึงเกาหลีนะ
ที่แบบอยากลองมาร์กหน้า เอาไปแช่เย็น แล้วลองเอามามาร์กมันจะแตกตัวเป็นหยดน้ำเย็น
พูดเป็นน้ำเลยจริงๆครับทุกคน
ใช่มันเป็นหยดน้ำแล้วมัน cool down ผิว
แล้วมันเป็นหยดๆเลย
ทุกวันนี้เรานึกถึง
อืม
toner pad ใช่ไหมคะ ก็คือเราใช้เพื่อ
ค่ะ
cool down แต่จริงๆอะ Rose Gold cool down ผิวตั้งแต่มา
ทิชชู่หน่อย
7 ปีที่แล้วแล้วลูกค้าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้า cool down ขึ้น
โอ
ใช่มันจะเย็น
้
เย็นผิวขึ้นแล้วทำให้แบบแต่งหน้าติดรูขุมขนกระชับค่ะ
กลิ่นหอมอ่อนๆ
อ่อนๆ แล้วก็เป็นสูตรที่คนเกาหลีคิดด้วยทั้งหมดนี้เป็นสูตรของแต่ละประเทศหมดเลยค่ะ
อืม อันนี้เกาหลี
ใช่ครับ
อืม
ใช่ถ้า
ดูน้องครีมเขาสิ
ไม่ต้องบินไปเกาหลี
ไม่ต้องบินไปเกาหลี
ไม่ต้องเป็นเกาหลี
มาแบรนด์นี
แล้วกด
มาแบรนด์
้
300 กว่าบาทอ่ะ
ทั่วโลกทั่วโลก
ได้ครีมเกาหลีผลิตเกาหลีแท้ๆเลย
อันนี้มีพรีเซนเตอร์ป้าตัวครีม
ตัวนี้พรีเซนเตอร์คนนี้ค่ะ ที่ทำให้ยอดหมด
เมื่อก่อนผมสิวทั้งหน้าเลยครับ
โอ้แต่ตอนนี้หน้าใสมาก
ใช้มาก่อนพี่หนึ่งคือ
ใช่ ผมเป็นคนสิวทั้งหน้าไม่มีที่ว่างเลยเพราะตัวนี้เลยครับอัน
โหตอนนี้พี่หน้าใสมากเลยนะครับ
ใช่
นี้เพราะตัวนี้เลย
โอ้โหแสดงว่า
อันนี้คือพี่หนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช้ดีจริง
แล้วเวลาเราพูดถึงสินค้าตัวนี้ว่าเราหน้าใสเพราะสินค้าตัวนี้จะมีคนชอบบอกว่าไม่จริงอ่ะเข้าคลินิก
ๆอ่าฮะ
แล้วผมเคยบอกไปในไลฟ์ว่าถ้าเกิดผมเข้าคลินิกจริง
แต่ไม่เคยเข้าเลย
แล้วหาว่าคลินิกผมให้100 ล้าน
โอ้โห
เออ
เพราะตัวนี้
ชอบว่ะ
ยกเว้นคลินิกทำฟันได้ไหม
จริงๆเรียกว่าคลินิกทำฟัน
<laughs>
เว้นไว้ให้ผมอย่างหนึ่ง
เอออันนั้นทำเถอะ
เออ
เออ
อันนี้ดูนะกระปุกใหญ่กี่กรัมกี่ ml คะอันนี้
อันนี้ 25 ml ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าพลิกหลังกล่องวาวท้าเลยนะ ให้เอากล่องไป search เลยว่าแบบ
เอาสารสกัดไป search
แต่ละสารสกัดอะอยู่ในครีม counter brand ราคา 3-4 พันเป็นหยดๆ
ดูน้ำเป็นหยดๆเลย
เป็นหยดน้ำเลยอ่
เลย
ของมันดีจริงๆค
เนี่ยน้ำ
ะ
รับ
เป็นหยดๆเลยทุกคน
มันขายได้ตรงนี้แหละ ลูกค้าชอบตั้งแต่สัมผัสแรกที่ใช้ใช้แล้ว
เห็นไหมเนี่ย
อืม
ผิว cool down
เป็นหยดน้ำเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบ อันนี้ของไม่เคลม แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในทีมงานที่น้ำร้อนลวก แล้วโรสโกอยู่ข้างๆพอดี
เขาควักมาซัด
ควักมาซัดแบบปึ๊บก็คือไม่พอง
มันเย็นเลย
มัน cool down ผิวแบบ ขนาดนั้นจริงๆนะคะ
แต่แพ็กเกจอะไรดูหรูดูต่างประเทศมาก
ใช่แล้วก็ให้พลิก
ใช่
เออ
หลังกล่อง แล้วก็เอาสารสกัดไป search ได้เลยว่าส่วนใหญ่อยู่ในครีม counter brand ราคาหลัก 3,000 4,000 up หมดเลยแต่วันนี้กดได้ 300 กว่าบาทก็
โอ้โห
สุดๆเลยสุดๆเลย
อันนี้คือเจ้าของแบรนด์มาเองทำโปรเองยอดแตกแตนมาก
อันนี้คือสรรพคุณช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ
ถ้าตัวนี้ก็คือสายผิวแข็งแรง
ผิวแข็งแรงครับ
เขาถามว่าใช้
ค่ะเพราะว่า
กระจ่างใสชุ่มชื่น
ยังไงนะคะ
ใช้ตอนเช้ากับก่อนนอนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็คือชื่อว่า
ใช่
Secret Forest เป็นความลับของผืนป่าและท้องทะเล
โอ้
วาวอินกับเรื่องนี้มากจนแบบตอนแต่งงานอะธีมวันแต่งงานวาวคือความลับของผืนป่าและท้องทะเลของครีมตัวนี้เลย เพราะครีมตัวนี้ทำให้ชีวิตเราสองคนเดินมาถึงวันนี้
เปลี่ยนเลยใช่
ว้าย
ธีมวันแต่งงานคือเป็นป่ากับทะเล เพราะว่ามันมาจากสารสกัดของตัวนี้ สารสกัดของสองตัวนี้ก็คือเป็นฝั่งทะเลก็คือ5แบบ5-6
เออ
ชนิดเป็นสาหร่ายทะเล แล้วฝั่งในป่าก็คือเป็นดอกไม้ป่า
เออ
5-6 ชนิดเหมือนกัน ซึ่งเป็นดอกไม้ป่าที่อยู่ในฤดูหนาว เพราะว่าดอกไม้ที่อยู่ในฤดูหนาวอะค่ะ จะปล่อยความอนุมูลอิสระในตัวเองขึ้นมาสูง
บ้า มันคือน้ำ
สูงกว่าดอกไม้
มัน
เลยอ่ะ
ทั่วไป
น้ำเลย
พี่เจนกับยิวก็แต่งงานกันธีมทะเลเพราะว่าพี่เป็นนางเงือกแล้วก็พี่ยิวอ่ะเป็น
ใช่
ปลาไพวันนีอ่า
เต่า อะไรวะไม่ใช่คนละเรื่อง
ทำไมอ่ะ
ไม่ช่างมัน
มาเข้าเรื่องนี้ได้ไงนะ
เออก็เรื่องแต่งงานไงเรื่องธีมไงอยากมีธีมด้วย
เอาอยากมีธีมด้วย
อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ผมว้าวกับเนื้อครีมมากเลย
กำลังตื่นเต้นกับเนื้อครีมอยู่
มันเลิศมากเลยครับมันเป็นแตกตัวเป็นน้ำมันไม่เหนียวไม่ได้
ผู้ชายจะชอบมากลูกค้าผู้ชายเยอะมาก
ใช่ครับ
รำคาญ
อ่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะอ้อเมื่อกี้ขอแว็บอีกนิดนึงตัวนี้นะคะ ดอกไม้อ่ะก็คือเป็นดอกไม้ในฤดูหนาวเพราะว่า K-Beauty ฝั่งเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบเอาดอกไม้ในฤดูหนาวมาทำในสกินแคร์
ใช
ว้าว
เพราะน้องจะทำให้ผิวคนเกาหลีเนี่ยแข็งแรง
่
ว้า
มากๆนะคะก็คือใครสายสิวสายมีปัญหาเนี่ยก็คือน้องแก้ไขที่ต้นเหตุเลยนะ
ว
อันนี้คือทาขั้นตอนไหนของสกินแคร์เซ็ต
คะ อันนี้ทาตอนหลังเซรั่มได้เลยเป็น
หลังเซรั่ม
ลงเซรั่มเสร็จแล้วลงครีมได้เลย
ตอนสุดท้ายได้เลย
ครับแล้วต้องลงมอยทับไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือมอยครับ
อันนี้คือ moist เลย
จัดเต็มมันคุ้ม
เอาทาตัวนี้จบเลย
ใช่
มากเลยใช่ครับ
ซึ่งลูกค้าผู้ชายเยอะมากพี่ยูน่าจะชอบมากเดี๋ยวนี้เอาไว้ให้พี่ยูใช้เลย
อืม ได้ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้เซกลับมาเซรั่มฝรั่งเศส
ลูกค้าบอกว่าสิ้นเดือนมาอีกรอบได้ไหม
โอเค เอาพี่เจนนี่ให้คิวไหมคะ
เดี๋ยวดูคิวเพราะว่าติดตลาดแล้วก็คน
โอเค
โปรดีมากครับ
ขึ้นด้วยเห็นปะสินค้าติดตลาด
โอ้ดีมาก
engagement จะเปิด
วา วพูดเลยว่าจากมอจาก official ไม่เคยมีราคานี้
ใช่
ต้นเดือนก็ได้ให้เงินเดือนออก
โอเค
11.11 พี่มีดีลเด็ดเสนอ
แต่ผมจ่ายตังค์ไปแล้วสิ
จริงๆ จองไว้แล้วถึง 11 แล้วนะ
เหรอ
ใช่
ห้ามงานพี่เจนห้ามพลาดนะ
จองไปแล้วครับพี่
จองมาแล้วเหรอ
จองไว้กับใครนะ
ใช่ครับ
จองไว้กับใครจ๊ะ
จองกับใครนะ
มาจองหน้าบ้านเลยครับ
มาจองถึงหน้าบ้านเลย
เมื่อปกติก็ยังเรายังไม่เปิดรับนะครับเนี่ย
รู้ไหมออฟฟิศคืออยู่ 5 นาทีจากบ้านพี่เจน
อ๋อเหรอ
เหรอ
เราขับเดินกันมาเลย
เออขายก่อนขายก่อน
งั้นเดี๋ยวมาส่งครีมมาอีก10กระปุก
เอาขายก่อนนะคะเซรั่มฝรั่งเศสนะว่าบอกเลยว่าหลายๆคนอันนี้ว่าพูดตรงๆนะเป็นสินค้าที่ขายได้น้อยที่สุดของ Rose Gold เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันราคาสูงตอนนั้น 1,250 ราคาแพงสุดเพราะไปทำถึงฝรั่งเศส
ราคาแพงสุด
ดีว่ะผมอยากล้างหน้ามาทาแบบ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสคือ made in France อะผลิตที่ฟรานซ์จริงๆ
ล้างหน้าก่อน
แล้วคือต้นทุนภาษีใดๆสูงมาก แต่ว่าเราไปทำถึงฝรั่งเศสนะคะ แต่ตอนนี้จัดโปรเปิดใจ 550 บาท แล้วไม่รู้ว่าคูปองนี้ทุกคนกดได้เท่าไหร่นะคะ
ลูกค้ากดได้520 บาท
520 ทุกคนอันเนี้ย
ดีมาก
วาวท้าเลยนะ ไปหาเซรั่มที่ผลิตที่ฝรั่งเศสแท้ๆ ในราคา 500 กว่าบาท
ไม่ได้หรอก
มีไหม อันเนี้ยมัน inspire มาจากการที่วาวอะอยากที่จะคือเห็น counter brand อะที่ผลิตที่ฝรั่งเศสอะราคาหลักหมื่น 5-6 พัน
ขอดู
up
แล้วดูแพ็กเกจดิ
เป็นโรงงานเดียวกันนะครับคือเราไปเฟ้นหาโรงงานที่เขาผลิตให้เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักหมื่นกว่าแล้วเราก็มาทำของเราเอง
ใช่ ใช่ แล้ววาวก็คิดตื้นๆ แค่ว่าอ่ะไปทำฝรั่งเศสเดี๋ยวเอามาขายพันต้นๆ ลูกค้าเข้าใจ จะได้อยากให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่ผลิตที่ฝรั่งเศส โดยที่พันต้นๆพอ แต่ลูกค้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมมันพันต้นๆเพราะว่าคน
อืม
perception ว่าเอ้ยเป็นเจ้าของคนไทยซึ่งอันเนี้ยคือวอลอยากจะแบบบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนลองจริงนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าใครอยากใช้เลอออกซี่เซรั่มที่ผลิตที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือสำหรับสายแบบอยากได้ผิวชุ่มชื้น
อืม
แล้วก็อยากที่จะเติมออกซิเจนให้ผิว เพราะว่าสารสกัดหลักของน้องคือออกซิสกิน
ค่ะ
ออกซิสกินคือสารสกัดออกซิเจนนั่นเอง
อ่าเดี๋ยวพี่ทด
ช่วยเรื่องพวกฝ้ากระจุดดำรอยสิว
ทำให้เลือดไหลเวียน
เวลาสำหรับ 3ตะกร้าอีก2 นาทีสุดท้ายนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าทุกคนกดเลยนะ ตอนนี้โปรดีที่สุดจาก Official แล้วนะคะ ถ้าทุกคนเคยเห็นวาวไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่ได้วาวเองยังไม่ได้ไลฟ์ได้ดีเท่าพี่เจนนี่เลยอะโปรอะ
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ
นะคะเพราะงั้นตอนนี้นะทุกคนกดได้เลยนะอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะสักนะอาหารเสริมพี่ชมนะคะ ที่หลายๆคนชอบสงสัยกันว่าดีจริงไหมทำไมราคา 990 บาท 1,050 บาทนะ
ครับ ครับ
มี 14 เม็ดทำไมเป็นคำถามที่เกิดกันมา 5 ปีที่ขายน้องมาไปผลิตที่ญี่ปุ่น พี่ชมพูดกี่ครั้งแล้วทุกคนก็ยังถามอยู่ดีว่าดีจริงไหมแต่ว่าถ้าใครที่เคยกินแล้วลูกค้ามารีวิวก็จะบอกว่าดีนะแต่แพงดีนะแต่แพงแล้วถ้าวันนี้จัดโปรแล้วจะยังแพงอยู่ไหมก็เลยจัดกันมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ แต่ว่าจัดมากสุดคือ 555 บาท
อือฮึ
ไม่รวมกับคูปองที่พี่ TikTok ให้ในบางเทศกาลแต่วันนี้ 444 และได้คูปองอีกตอนนี้เท่าไหร่นะคะสักนะกดได้เท่าไหร่
เมื่อกี้บอกสามกว่าใช่ไหมครับ
อุ้ยไม่เคยเลข3เลยนะ ไม่เคยเลข3เลยนะ แต่แบบว่าวันนี้ก็คือแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ แล้วก็ใครชอบก็ฝากมารีวิวให้ด้วยนะคะ
ใช
โอ้โ
แล้
่
ห
วก็ใครอยากกดครีมเกาหลีที่ made in เกาหลี 100%เลย
100%
ผลิตที่เกาหลีถึง 100%ไม่ต้องไปหิ้ว แล้วก็
ไม่ต้องไปต่างประเทศ
มา เป็นแบรนด์ที่ทำด้วยหัวใจคนไทยที่อยากไปเอาสินค้า global มาให้คนไทยใช้ในราคาที่เอื้อมถึง
อืม
วันนี้ถ้าเราเดินเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยแน่นอนว่ามันพัน up อยู่แล้ว แต่วันนี้วาวอยากเอาสินค้า global มาให้ทุกคนได้ลองใช้จริง ๆนะคะ วันนี้ก็คือกดได้เลยครีมเหลือ 300 แบรนด์ทำโปรให้เหลือ 390 ใช่ป่ะ
390ใช่
ตอนนี้ตะกร้าได้เท่าไหร่จ๊ะ
เหมือน300เท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะ
ครีม
ครีม
ครีมลูกค้าจะได้ตอนนี้
360ค่ะตอนนี้
โอ้โห
360
ถูก
360ครีมเกาหลีพี่เจนี่
เกาหลีอ่ะ
ถูกมาก
คืออันเนี้ย made in Korea แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ฝากน้องหน่อย เพราะว่าลูกค้าอาจจะรู้สึกปิดใจตั้งแต่ราคา 1,250 แล้วแต่story
อืม
น้องมันแบบว่าเดินทางไปทำถึงฝรั่งเศสแบบหลายสิ่งหลายอย่างมาก
อ่ะเขาดาว 7 ล้านกับโรสโกไหม
ว้าว
เขาดาว7 ล้านทุกคน
มา
เขาดาว7 ล้านนะคะ
มา
มา
ครบ7 ล้านรอตะกร้าอุ้ย
อุ้ย
แรงมาก
ไวมาก
ทุกคน
แบบนึงค่ะ อีก70,000ค่ะ
โอ้
ทำไม
ว้ายมาแล้วมาแล้ว
งงมาก
คนกดแบบว่า
ทุกคนอันเนี้ยชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบกดกันตอนท้ายๆนะคะเราจะไปเป็นอย่างนี้
กดไวมาก
จะไปละ
ทุกทีพอว่าจะไปปุ๊บกดตลอดเลย
ไม่แบมติดตลาดไง
ขอบคุณทุกออเดอร์มากเลยนะคะ
ใช่
วันนี้อยากให้ทุกคนแบบ คืออยากร่วมสนุกทุกคนถามเยอะมากว่าแบบจะมาสนุกกับพี่เจนนี่
มาแล้ว
ขอบคุณที่มานะ
ไหม คือวาวเพิ่งผ่านวันนี้วันแรกที่แต่งหน้าได้ แล้วก็แสง
เดวัน
ยังแบบว่าไม่ค่อยดูได้
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมาก 7 ล้าน
ขอบคุณทุกออเดอร์มากๆเลยนะคะสรุปพี่เจนนี่ห้ามลืมนะ
ปังมาก
สรุปนัดกันวันไหนนะ
เดี๋ยวแลกไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวพี่มีข้อเสนอให้
เอ้ยข้อเสนอให้
ซื้อบูธด้วยสิอยากให้อยู่ในบูธนะคนเยอะนะ
ใช่
บูธวันไหนคะ
มหกรรม
เทศกาลไง
อ๋อเทศกาล
เทศกาล 12 วันล้านเดียวตกค่าเช่า 80,000 พี่เดินไป 2 รอบ
โอ้โห
เออ
ลุย
ได้ได้ครับ
ว้าว
<laughs> วันไหนนะคะ
ไม่เพราะว่าแล้วก็
วันไหนนะยังไม่รู้เลย
วันไหนนะ
กลางเดือนมกราค่ะ
กลางเดือนมก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รา อ๋อมกราเลยโอเค
แล้วก็
น่าจะเพิ่งสึกพอดี
มี influ ไปเดินประมาณเป็น100 คนเลยค่ะแล้วก็อยากให้คนที่เขาด้อยโอกาสที่อยากขายของครั้งแรกในชีวิตได้ลองไปเดินไลฟ์แล้วก็ให้ค่าคอมพวกเขาอะค่ะ
โอเค โอ้ยดียินมีอะไรที่วาวช่วยได้ยินดีช่วยหมดเลย
อันเนี้ยแล้วค่าเช่าแค่ 80,000 แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือพี่มั่นใจว่ายังไงก็ดีแล้วพอมันเป็น rose gold อะเจนนี่ว่ามันหลุดทุนตั้งแต่เราไลฟ์รอบแรกละ
โอเคสนุกไปด้วยกัน ใช่ขอบคุณพี่เจนนี่มากๆเลยนะคะ ที่แบบ
อ๋อ
โทรศัพท์มา
เดี๋ยวพี่สรุปยอดให้นะ
ได้เลย
โอ้โห
กลัวยังกดไม่หยุด
คุณ
อ่ะทุกคนเดี๋ยว
ตัวครีมฉันขออีก200กระปุกฉันอยากได้ค่าคอม
อ๋อไฮโซมาก
เอามาเลยอีก200กระปุก
นะพี่คือนะเป็นค่าคอมไปให้นะ
ขอจานใบใหญ่สิคะ
โอเค
อยากได้เงิน rose gold ก็ขายดี
พาจ้ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะเกือบไม่ได้มาแล้วนะแต่ดีใจมากวันนี้ได้มา
ดีใจที่มาทุกๆแคมเปญอย่าลืมมาร่วม
มีคนถามว่าพี่เจนนี่ต้องล็อกคิวให้
ได้แล้วก็บูธอ่ะถ้า rose gold มาเนาะยังไงมันยกระดับ
โอ้ยอดวิ่งขึ้นฉ่ำๆเลย
ยอดวิ่งขึ้นฉ่ำเลย
ใช่แล้วก็แบรนด์ไหนที่ไลฟ์มาราธอน12
อ๋อ
วันแล้วยอดปังที่สุดเรามีพอสแจกด้วย
โอเคไปเลย
อ่า
แต่ว่าเอานักไลฟ์มาด้วยนะเพราะว่า12 วันนั้นนะแบรนด์ต้องไลฟ์ฉ่ำๆ12 วันแบบมาราธอน
ได้ จัดเลยค่ะนักไลฟ์เราเตรียมเลยค่ะได้เลยค่ะ
ใช่แล้วก็ ที่บูธจะเอาดาราอะไรมาเรียกคนดูก็แล้วแต่
แป๊บนึงนะ
โอเคแล้วมีอะไรให้เราช่วยบอกได้เลยที่งาน
ใช่ โอ้ก็จะมีบูธภูมิปัญญาชาวบ้านที่เป็นของกินเองทำเองที่เขาไม่มีโอกาสได้ขายอะมาอยู่ติดบูธใหญ่อย่างเรา
โอเค
เราก็ไลฟ์ช่วยเขา
ได้เลยยินดีมากๆเลยค่ะเรื่องคนขายของคนอื่นชอบ
มาพี่ขอคิดยอด
<laughs> โอ้
อุ้ยปังมาก
ทุกคนจ๋ารีบกดนะ
ครีมได้อีก100กระปุกสุดท้าย
มาครีมมาเลยนะคะครีมเกาหลี300ต้นๆคือไม่เคยมีจริงๆนะพี่เจน ทุกคนคือวาวอยากจะบอกว่า <sighs> ไม่รู้จะพูดยังไง200 กว่าบาท
อ่ะ ของแม่ชมนะของแม่ชมเนี่ยตอนนี้ได้อยู่ที่ 900,000 บาทนะ
<laughs> ว้าว
กดยอดไหม
1,500 บ้าน
ขอบคุณทุกออเดอร์ไปแพ็คของค่ะลูก
คืนนี้ คืนนี้
เอาเหรอ
เซรั่มออกซิเจนได้ 300,000 นะคะ600 บ้าน
เย
รวมกัน้เป็น 2,000 บ้าน
2,000
2,000บ้าน
แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายที่เป็นครีมนะคะ
บ้าน
ครีม เมื่อกี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ 300,000 กับ 800,000 ล้านกว่า 1.2 ล้านไปแล้วตอนนี้
ล้านกว่า
ใครให้กิน
ครีม 2,000 บ้าน 800,000 ทั้งหมด2 ล้านบาท 4,000 บ้านค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะพี่
4,000 บ้าน
ขอบคุณมากเลยได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
อันนี้ทิ้งไว้ให้พี่เลยเนาะ
ได้เลยเอาไว้ให้พี่เจนนี่
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ทั้งลัง
อ๋อ
พี่ยิวน่าจะชอบครีมมากเลยเพราะผู้ชายขนาด
เออ
ขนาดตาย
แก มัน2 ล้านทะลุไปแล้วว่ะมันขึ้นเห็นป่ะเมื่อกี้7 ล้านนี่7 ล้าน 5แล้วว่ะ
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะมันไม่หยุดเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะเครียดอ่ะโอ้โห
ทำไงเอาไงดีอ่ะ
มาอีกดีสิ้นเดือนอ่ะ
ได้ได้ได้มาสิ้นเดือนได้
อ้าว
นะ
พี่เจนต้องล็อกคิวให้นะ
ดีลให้ดีลให้
โอเค
เออ
เดี๋ยวคุยกัน
ครับพี่เจ
rose gold มาให้อีกสิ้นเดือนสำหรับคนที่ไม่มีงบละกัน
โอเค เดี๋ยวสิ้นเดือนมาใหม่นะคะ
จะ8 ล้านแล้วอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
โอ้ยอ่ะ
นี่กดไม่หยุดเลยอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้ย คุณเอาสินค้าขึ้นมา
เอา
ไม่
อีกแล้ว
ไงอ่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะอัน1 นาที8 ล้านได้ปะ
1 นาที8 ล้าน
มันเกินไปอ่ะ
ทุกคน1 นาที8 ล้าน
สินค้าไปไหน
1 นาที8 ล้านมาเลย
เอากล่องเก็บไปแล้วเหรอ
ถ้าทุกคนไม่กดรอบนี้ไม่กดแล้วนะโอ้ยหยุดเวลาก่อนสินค้าไม่มี
เอามา อีกเขาอีก เอามาอีก
เอามา
เอาสินค้ากลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ1 นาที8 ล้านนะคะ
เป็นสินค้าต่างประเทศนะครับทุกคน
ยังปักตะกร้าอยู่ใช่ไหม
คือเราไม่ได้จัดโปรเลยแบบจัดมากสุดก็คือ
ครับ
เอาตะกร้าไม่มา ป้าน้อย โอเคเพิ่มแล้วนะ มา
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
ปังมาก
คืออยากจะบอกว่าแบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบมันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นหัวใจคนไทยแต่ไปทำสินค้าที่ต่างประเทศหมดเลยจริงๆนะคะ
เอาตะกร้ามาแล้ว1 นาที8 ล้านไป
ไป1 นาที8 ล้านทุกคน
มีเดี๋ยวคนบอกว่าเอาเจลล้างหน้ามาด้วย
อยากได้เจลล้างหน้า
มันขายดีมากอันนี้เป็นคำตอบว่าทำไมแบรนด์เขาแบบปังขนาดนี้
อีกอันนึงคือเอามาได้แค่3ตัวที่เหลืออื่นๆก็แบบหมดไปหมดแล้วถ้าเอามาได้ทั้งแบรนด์นี่คือแบบ
อืม
สนุกเลยเดี๋ยวรอบหน้าเตรียมตัว
ได้ค่ะพร้อมค่ะน้องวาว
อืม อ้าวบูมอยู่ด้วยเหรอ
พี่บูมอยู่นี่เหรอ
เอาไม่ไงเรา support กูถือกล่องจนกูกล้า แต่ว่า support คือแบรนด์น้องเขาขายดีอยู่แล้วไงก็เลยแบบให้
ขอบคุณค่ะ
น้องขายเรา support อยู่ข้างหลัง
อ๋อ คอลลาเจนแม่ชมใครก็รู้จัก
ใช
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
่เห็นไหมละ 8 ล้านไปด้วยกัน
อ่ะเร็ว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 1 นาที
ย้ำอีกครั้ง
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
สุดท้ายเร็ว
นะ
นาที
เร็ว
ซาคานะนะสายผิวแห้งผิวผมแล้วอ้ออีกอันหนึ่งดังมากๆในคุณแม่หลังคลอดนะคะว่าคลอดมา3คนแล้วนี่คือ
กด
หลักฐาน
ตัวอย่างหลักฐานคลอดมา3 คนแล้ว
นี่หลักฐานการคลอด
แล้วก็เป็นคนที่เข้าคลินิกไม่ได้เลยเพราะว่ากลัวเข็มนะคะแต่ว่า
อืม
กินอาหารเสริมได้อย่างเดียวดูแลตัวเองมาได้แบบดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ก็คืออาหารเสริมนะคะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองซาคานะที่เราตั้งใจไปทำถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วคนคิดไม่ใช่วาวนะ RD ประเทศญี่ปุ่นคิดนะคะ
เขาเป็นโรงงานผลิตยาให้คนญี่ปุ่นมา90 ปี
อ๋อนี่ที่เห็นข้างหน้ากล่องอ่ะมันคือภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมโรงงานอยู่ติดภูเขาไฟเลยค่ะ
จ้ะ
โอ้โห
แล้วโรงงานก็คือเป็นวิวภูเขาไฟฟูจิแล้วก็เป็นโรงงานที่ผลิตยามา80ปีค่ะซึ่งวันนี้ทุกคนกำลังจะได้กินอาหารเสริมมาตรฐานโรงงานผลิตยา80ปีของญี่ปุ่นเลย
อืม อืมหมดเวลาแล้วจะไปต่อกับพี่ไหม
ไปต่อเสมอถ้าพี่เจนให้
เอ้ยถ้าไปต่อพี่มีค่าคอมไงพี่จะเอาไง
ได้เลยครับไม่ซีเรียส
ก็เอา
โอ้จบงั้นก็ขอ8 ล้านแล้วกัน
<laughs>
เขาสู้เราสู้เร็วๆขายดีขาย
เราสู้เราสู้
พี่เจนขออะไรก็ให้หมด
ดี น่ารักที่สุด
เพราะว่า เป็นเทศกาลที่แบบว่าอุ้ยคนไทยทั้งประเทศแบบ จากที่เศร้าๆแซดๆนี่คือพี่เจนทำให้แบบมันสดใสมากๆเลยนะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นแรงบันดาลใจมากๆเลย
ดีมากๆเลยครับ
แล้วพี่เจนคือแบบโอ๊ย
แล้วก็ยินดีที่แบบว่ายินดีที่โมเดลเนี้ยได้ถูกนำไปใช้กับ
เราก็ลุ้นอยู่ทุกวัน
influ หลาย ๆ ท่าน
ใช่ที่ทุกคนได้แบบ
ถ้าใครงบน้อยก็มันก็จะมีน้อง ๆ ที่ rate พัน rate หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือมันคือการสร้าง
เออ
เขาเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้ทุกคนมากๆเลยนะคะ
ใช
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
่
วาวอะติดตามพี่เจนนี่มาตลอด แล้วแบบคือ inspire มากๆในการที่แบบพี่เจนนี่ผ่านทุกๆวิกฤตหรือดราม่าต่างๆ
ขอบคุณค่ะ
มาด้วยความเข้มแข็งเสมออะมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนอะเดินต่อได้พี่เจนนี่อาจจะไม่รู้ว่าแบบวาวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เห็นพี่เจนนี่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราเจออะไรแบบนี้แล้วพี่เจนเจอแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมเราถึงจะ
ผ่านไปไม่ได้
ผ่านไปไม่ได้แบบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราด้วยขอบคุณที่รอคิวด้วย
ใช่ ใช่
ขอบคุณที่แบบว่าน่ารักมาก
รออย่างใจจดใจจ่อ
ใช่ เป็นแบรนด์ที่รอพวกเราแบบว่าเนาะ
นะใช่
ตั้งแต่เราเริ่มมีเทศกาล
จริงๆเดี๋ยวมึงแปลให้ก็คือน้องน้องวายอยากจะบอกมึงว่ามึงถึกมากพี่เจนนี่คือถึกคือทนมากชอบพี่มาก
มึงต้องแปลเหรอ
ชอบมาก คือวาวเป็นคนไม่ได้ถึกทนไงพี่เจนนี่เป็นคนแบบอ้าวไม่ใช่ คือเป็นคนแบบยังไงดี เป็น
นิ่ม
คนแบบนุ่มนิ่มอ่ะ ไม่ได้เป็นคนสู้คนอ่ะ เออ แล้วแบบแล้ววาวอ่ะ ในช่วงแรกที่เราเริ่มแบบมีคนรู้จักเราอย่างเงี้ย
ฟัง story พี่เจน
เราแค่โดนจัดอะไรนิดหน่อยเราก็ fail แล้วอ่ะ เราแบบเหมือน เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย จะ8 ล้านแล้ว
เราแค่รู้สึกว่าตัวเองแบบ8 ล้านนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ คือแค่จะบอกว่าแบบ
แต่ว่าเก่งเราทำผลิตภัณฑ์นำเข้าได้เลิศมาก คนไทยจะได้ไม่ต้องเสียค่าตั๋วไปบินไกลต่างประเทศอยากซื้อของต่างประเทศก็ซื้อในไทยได้เหมือนกัน
ใช่
จากแบรนด์ Rose Gold
ใช่ เฮ้ยพี่เจนเดี๋ยว cushion จะมาคนรอมากๆเลย จะ
ใช่คน
รอมานาน
บินมาจาก
รอมาก
นะ
เกาหลีเดี๋ยวรอบหน้า cushion น่าจะมาพอดี
คนถามหาตะกร้าตลอดเวลา
พี่ไม่เคยได้เป็นพรีเซนเตอร์
จะมาเปิดที่นี่
cushion เลยชีวิตเนี้ย
เอาหรือยังไงดีนะ
ว้ายหยอกหยอกหยอก
หรือยังไงดีนะ
เพราะว่า
เราเมมไว้แล้ว
เอ้
เอาเมมไว้แล้วนะเดี๋ยวเดือนหน้าว่าไปเกาหลี
ย แต่งเพลงติดหูเลยนะ cushion น่ะ
ไปเกาหลีกันไหมล่ะ
เอ้ย
ไปเกาหลีกันไหมล่ะ
จะ8 แล้ว
ถ้ารถโกพาพี่ไปมันก็จะเป็นปรากฏการณ์พาเจนนี่ไปเกาหลีครั้งแรกอีก
ไปไหมล่ะ
อ่
ไปไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุยกัน
า เอ
โอเค
นะ
อ
เราจดไว้แล้วค่ะ
กูก็ขายงานเก่งๆเนาะ
นี่ก็
ขายหน้าไลฟ์ด้วยนะ
บายอ
คุยกันตรงนี้แหละค่ะเร็วๆดี เฮ้ย
เฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
บูม เรามาคิดยอดกันเถอะ
จ้ะ ได้ค่ะ
มาคิดกันตรงนี้แหละ นี่แหละเป้าหมายเราบูม
ราคาโคตรจึ้งมีคนพิมพ์ราคาโคตรจึ้ง
เออ
ต
จริง
ัวของแม่ชมนะคะ ได้ 2,000 บ้าน1,200,000 บาท
เอ๊
แล้วก็ตัวเซรั่มนะ
จริงๆทุกคนมารีวิวหมดเลยว่าราคาจริงๆถ้าใครเป็นลูกค้าเราจะรู้ว่าไม่
1,200,000
เซรั่มอ่ะ700บ้าน400,000
เคยกด
บาทโอ้โ
700เซรั่ม700บ้านแข่งขัน
400,000
ห
700
เซรั่ม400,000 บาท
700บ้าน
ตัวครีมนะ
400,000 บาท
ตัวครีม1 ล้านบาท 2,500 บ้านบวกเมื่อกี้3ทั้งหมด
ครีม
5,000 บ้านค่ะ
2,500บ้าน
ขอบคุณมากเลยนะคะทุกออเดอร์เลยอันนี้ทั้งหมดกี่ล้านแล้ว
โอ้โห กี่ล้านวะทั้งหมด
5,000บ้านอีดอก
เมื่อกี้1.2 ล้านบวก400,000เป็น1.6 ล้านบวก1 ล้าน
6
2,600,000
เย้
ปังมาก พี่การ5,000 บ้าน 5,000 บ้านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณที่มานะ
ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายน้องวากลับมาก่อนลูก
โอ้หนู
เด็กๆเลี้ยง
นอนตรงนี้เลย
make yourself
ของกินค่ะ
ไม่เดี๋ยวก็โทร
กูเลี้ยงหลานอยู่
อะไรอ่ะ
หมูขาหมู
เจอกันนะลูกนะปังปังรวย
อ๋อมาแล้วพี่ใหม่พัชรีมาถึงแล้วนะทุกคน
ว้าวได้ขอบคุณ